บรอกโคลีเป็นผักสีเขียวที่อยู่ในตระกูลกะหล่ำปลี สามารถรับประทานได้ทั้งแบบปรุงสุกและแบบดิบ นี่คือประโยชน์ที่คุณจะได้รับเมื่อทานบรอกโคลี 1. คุณค่าทางโภชนาการ บรอกโคลีเป็นผักที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง มีแคลอรี่ต่ำ แต่อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็น เป็นแหล่งวิตามินซี วิตามินเค โฟเลต และไฟเบอร์ที่ดีเยี่ยม 2. ประโยชน์ในการต่อสู้กับมะเร็ง บรอกโคลีมีสารประกอบเช่น ซัลโฟราเฟน ซึ่งได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีคุณสมบัติต้านและยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็ง การบริโภคบรอกโคลีเป็นประจำ จะช่วยลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมาก และก็มะเร็งลำไส้ได้ครับ 3. สุขภาพหัวใจ ปริมาณไฟเบอร์สูงในบรอกโคลีพร้อมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และคุณสมบัติต้านการอักเสบ จะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล และก็รักษาความดันโลหิต 4. สุขภาพทางเดินอาหาร บรอกโคลีอุดมไปด้วยไฟเบอร์ ซึ่งช่วยในการย่อยอาหารและก็ส่งเสริมระบบย่อยอาหารให้แข็งแรง ช่วยป้องกันอาการท้องผูก และก็ช่วยคุมระดับน้ำตาลในเลือด 5. สุขภาพกระดูก บรอกโคลีเป็นแหล่งที่ดีของแคลเซียม วิตามินเค และก็สารอาหารอื่นๆที่จำเป็นต่อการบำรุงกระดูกให้แข็งแรง การบริโภคบรอกโคลีเป็นประจำจะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคกระดูกพรุน ฝากกดติดตามและก็กดแชร์ด้วยนะครับ